แล้วก็อันนี้ก็คือสอนเด็กๆในเรื่องของการจับปูนะครับ ก็จะมีการจมทรายให้ดูนะครับ แล้วก็ พอในเรื่องของตัว ห่วงโซ่อาหารเสร็จนะครับ มันก็จะต้องมีเรื่องของการกำจัดขยะ
ทำอะไรคะ
มัด ไม่งั้นมันกัดกัน
ในน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ในน้ำก็ได้ครับ
ปลูกหรือยังคะ
ปลูกแล้วจ้ะ
เฮ้ยนี่ไหนที่ทำไงอะ
หาที่นุ่มๆแล้วปักได้เลย หรือว่าในน้ำก็ได้
ในน้ำของบิว นี่แข็ง ตรงนั้นแข็ง
อาจจะไม่ได้แล้วอันนี้
ทำยังไงดีคะมันตก
เปลี่ยนที่ค่ะตัวเองหรือไม่ก็ลุกลึกลึก
มันต้องลดแสง มันต้องลดแสง
11อาจจะยังนะ เฮ้ยปลา ใส่เสื้อแขนกุด
ไหนวะ
ของมึงอยู่ตรงนู้นไหม อ๋อมองไม่เห็น ลงน้ำดีกว่า
เฮ้ย
อ๋อยังอยู่ โอ้ยน้องเคที่กับน้องเคโดยังอยู่
ระวังนะ
ลงเหรอ เออเอารองเท้าแตะมาไหมไม่
โอเคเอารองเท้าแตะมาไหม โอ้ย
โอ้ อันนี้เขาผูกหัวเลยปะ มึงเอาโทรศัพท์จุ่มน้ำทำไมอ่ะ
แล้วปลาตีนกินอันนี้ไหม
ปาตินไม่กิน
อุ๊ยเล่นอยู่นะเร็วๆ อุ้ยใจเย็น
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้